ผมเคย สัญญากันไว้นะ ว่า เราลำบากกันมากถ้าเรามีลูกมีเมีย ลูกเมียต้องไม่ลำบากเหมือนเรา เราอดได้ลูกเมียต้องไม่อด
ครับอ่า
ลูกเมียจะต้องอิ่ม เราคุยกันแล้วแล้วก็ล่าล่าสุดในวันที่ อ่าก่อนมันจะไปโรงพยาบาลยังโทรคุยกันแล้วมันบอกโอ๊ย ผมสบายมาก เมื่อกี้ผมขอโทษนะ เมื่อกี้ผมยังด่าไอ้หนุ่มออกอากาศไปแล้วเลย
ครับ ครับ
มันยังพูดอย่างนี้เลยฮะ
ครับ
อืม
<chuckles>
มันแล้วแล้วแต่ขอโทษนะเขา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 ไม่เรียกว่าหนุ่มนะเขาเรียกไอ้เหี่ยวหรืออะไรทุกอย่างนะ
ครับ ใช่ครับเขาเรียกไอ้เหี่ยว <chuckles> ครับ
อ่าฮะ ครับผม ผมก็เลยมีมี มีมีความรู้สึกว่า มันไวจังเลย โลกนี้มันทำไมเป็นอย่างนี้นะ มันมันมันทำไมถึงเป็นขนาดนี้